ที่ไปดูหนังที่สกายพากย์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีเลยครับ เพราะว่าอยากอยากจริงๆอยากให้ทุกคนแบบได้ลองไปดูจริง ๆ ด้วยตัวหนังของตัวหนังเองก็สนุกอยู่แล้วแบบสนุกจริง ๆ ครับอยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ลองไปดูแบบผลงานของเพื่อนผมแบบที่เขาได้พากย์เสียงเป็นสติทอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ก็
เดวิด
โอ้ยขอโทษครับเป็นเดวิดครับก็ถือว่าเป็นอีกอีกอีกหนึ่งความสามารถสกายแล้วกันที่แบบผมได้ยินครั้งแรกก็เฮ้ยแบบไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงสกายอะไรเงี้ยแล้วก็ซึ่งทำออกมาได้ดีเลยแบบอยากอยากให้ทุกคนแบบลองลองไปดูครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ได้สนุกไปกับตัวตัวของเรื่องแน่นอนครับ
แล้วเราสกายเห็น reaction ของแบบทุกคนที่ไปดูแบบวันนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆหรือว่าแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่เห็นเลยอ่ะตั้งใจดูอยู่อ่ะแต่ก็เห็นข้างๆก็แบบว่าสนุกอ่ะก็ด้วยความภาพยนตร์ตัว Stitch มันแบบว่าค่อนข้างน่ารักแล้วก็แสบซนอยู่แล้วแล้วภาคนี้แบบว่าพอมาเป็น live action ได้เห็นตัวจริงก็ยิ่งเห็นแบบว่าความป่วนแล้วก็ความแบบ fluffy ความขนฟูปุกปุยน่ารัก
แล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแบบแบบได้ดูแบบเต็มเรื่องเลยไหมคะ
ใช่ครับครั้งแรกครับเพราะว่าตอนไปพากย์ก็จะได้ดูแค่ตอนที่เราเราต้องพากย์
อืม
ครับ
แล้วนานี้ล่ะคะถ้ามีโอกาสอยากลองบ้างไหม
โอ้ถ้าอนาคตมีโอกาสก็อยากลองครับ แต่ว่าก็รอโอกาสนั้นมาถึงแล้วกันอะไรเงี้ยช่วงนี้เราก็แบบพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆไปก่อนอะไรเงี้ยครับอืม
อืมแล้ววันนั้นมีของขวัญให้ด้วย
ของขวัญ นานานี้มีของขวัญให้สกาย
อ๋อใช่ครับก็เป็นเป็นของขวัญที่เราก็อยากมอบให้เพื่อนที่ในฐานะที่เพื่อนก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง step ของสกายแล้วกันที่เขาได้ทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออแบบเราก็อยากแสดงความยินดีกับเพื่อนเพราะถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาได้ร่วมกับดิสนีย์เลยถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีครับก็เลยอยากแสดงความยินดีให้เพื่อน
สกายชอบไหมคะกับการกับการพากย์ครั้งนี้แล้วว่าแบบรู้สึกแบบว่าอยากจะทำต่อไปเรื่องอื่นอีกเพิ่มขึ้นไหม
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแบบว่าเป็นคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยมั่นมั่นใจใช่แบบเวลาเห็นเสียงตัวเองหรือผลงานตัวเองจะแบบว่าเออเขินเออเขินตัวเองอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอ feedback รอคอมเมนต์จากแฟนๆที่ได้ไปดูดีกว่าครับ
ถือว่ายากไหมถือว่ายากไหมกับตัวละครนี้ที่เราได้เล่นเป็น
เอ่อผมว่าอาจจะยากในเรื่องของเอ่อ process ในการทำงานมากกว่าเพราะว่าทางดิสนีย์เขาก็ค่อนข้างแบบประณีตแล้วก็พิถีพิถันในการพากย์อะครับ
อืมมีคนมีคนกระซิบมาบอกว่าที่โดนแซวว่าแบบถ้าเป็นเดวิดเพราะเป็น boyfriend ของดาริเป็นไง
อ๋อในเรื่องชื่อนานี่คนละคนกันใช่
อ๋อ ขนาดนี้ใช่ไหม
นานี่
อ่าโอเค
มีแบบ
อ๋อแล้วก็ที่พี่ปุ้ยสัมภาษณ์ไปวันก่อนที่บอกว่า อ่า ไปดู แอล แอล มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบอยากถามสกายว่าแบบเผื่อแบบถ้ามีโอกาสอยากขึ้น Impact ไหมถ้ามีโอกาสในเรื่องของการทำแบบแฟนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นนานิแบบ
แต่ตรงนี้อ่ะอยากขึ้น
อยากขึ้นไหม
นานานี้อยากขึ้นแข่งไหม
โอ้โหถ้าเป็นตัวนานิเองด้วยส่วนตัวเราไม่เคยเราไม่เคยมีโอกาสได้เล่นที่ Impact อยู่แล้วครับเราไม่เคยแบบมีโปรเจกต์ที่ Impact อะไรเงี้ยก็ถ้าอนาคตถามว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันไหมเราก็อยากอยากจะขึ้นอยากจะทำอะไรเงี้ยแต่ก็รอให้มันถึงโอกาสนั้นหรือว่ารอให้ที่เราพร้อมถ้าเราพร้อมจริงเราก็ยินดีที่จะเต็มที่อยู่แล้วครับ
โอ้
เพื่อนเราอยากทำไหม
ไม่
เพื่อนเราอยากทำไหม
เพื่อนเราก็ต้องถามเพื่อนครับใช่
แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าจะมี fan meeting ที่คุณจิมินแล้วก็เพิ่งประกาศไปคือโอซาก้าใช่ไหม
อ๋อใช่ครับก็ของ เอ่อเป็น fan day ทั้งสองอัน เลย
Fan Day ครับ Fan Day
ครับ ที่โฮจิมินห์แล้วก็ที่โอซาก้าครับ
ครับ
เราสองคนพร้อมเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
งานนี้พร้อมมากครับ
ครับพร้อมมาก
มีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับที่ประเทศนั้นๆไหม
เอ่อ
หรือบอกไม่ได้หรือ
จริงๆก็น่าจะมีสกาย <laughs> คนนี้ไปสบายไม่เพราะว่าพวกเราพวกเราเพิ่งเคยไปโอซาก้าครั้งแรกด้วยกันแล้วกันใช่เรียกว่าที่เราได้ไปเราก็เซอร์ไพรส์ตัวเราเองอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนคลับก็น่าจะเซอร์ไพรส์ที่ได้เจอพวกเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
ซิปอะไรกันอ่ะ
ไม่เราจะบอกว่าแบบแต่ละครั้งที่เราแบบว่ามี plan ที่จะไปต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยแล้วพวกเราอะเตรียมความพร้อมยังไงในการที่จะทำความรู้จักกับแฟนๆแต่ละประเทศ
อืมจริงๆจริงๆก็เราก็เหมือนเราไม่เราแค่รู้สึกว่าที่เราไปเขาก็แบบตั้งใจมาดูเราอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นพลังงานของพวกเราอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบเราไม่ได้แบบรู้สึกที่จะ กดดันหรือว่ารู้สึกแบบเครียดอะไรเงี้ยเรารู้สึกไปด้วยความแบบ happy รู้สึกไปด้วยความแบบเหมือนเราไปรับพลังแล้วเราก็ไปมอบพลังให้เขาครับเลยเลยไม่ได้รู้สึกว่า ต้องไปทำความรู้จักอะไรเป็นพิเศษอะครับใช่แค่รู้สึกว่า รู้สึกว่านี่ก็คือนี่ก็คือพลังงานที่ดีของเราอะไรเงี้ยใช่
ประเด็นสุดท้ายล่าสุดเห็นแบบว่าไปจดสมุดอะไรสักอย่างกับพี่เตอะแบบเขียนชื่อพี่เตไว้ใน
ครับ อ๋อพี่เต้เขาชอบแกล้งอะครับรู้สึกว่าหลายรอบแล้วอ่ะก็เลยต้องแบบลงชื่อละอยู่ในแบ็คลิสต์แล้วครับใช่ออกแนวดื้อมากครับตอนนี้
เป็นคนแรกหรือเปล่าที่นานิ
น่าจะเป็นคนแรกเลยครับณตอนนี้ครับเดี๋ยวอาจจะมีตามมาเรื่อยๆถ้าแบบไม่ไหวจริงๆใช่ชอบโดนแกล้ง
โอเคอ่ะถามเรื่อง เอ็ม วี มีโอกาสได้ไปเล่น
ครับ
เอ็ม วีกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง
เออเพิ่งประกาศไป
โหก็เป็นเกียรติมากนะครับแบบวันนี้ได้มีโอกาสได้เล่น เอ็ม วี เป็นตัวที่สองของในชีวิตแล้วกันครับก็ได้
เพิ่งสองเหรอ
ใช่ใช่
บ้า
เพิ่งสองครับ
มีอะไรบ้างครับอันแรก
อ๋อมีอันอันหมายถึงว่าเป็นมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ไง
อ๋อเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้กับศิลปินคนอื่น
ใช่ใช่ก็ อ่าเป็นเกียรติมากแล้วน้องๆในวงน้องๆเขาแบบเก่งมากอยากอยากให้ทุกคนได้ติดตามน้องๆวงเฟลิสนะครับก็เรียกว่าเป็นจะเป็นคลื่นใหม่มาแรงแล้วกันก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆแล้วก็ไปติดตามผลงานน้องเยอะๆเชื่อว่าในอนาคตน้องจะแบบ เพิ่มพูนแน่นอนเก่ง เก่งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยว
เพิ่มศักยภาพขึ้นมาเรื่อย
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวรอดูนานี้ใน เอ็ม วี ว่าจะมาเป็นประมาณไหนอะไรแล้วกันครับ
ๆครับ
ใช่
แผลที่หน้าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไอ้นี่ ไม่มีอะไรเลยครับมันนิดเดียวจริงๆมันแค่แผลนิดเดียวอะไรเงี้ยแค่นี้เองก็หายแล้วครับแป๊บเดียวก็หายแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว
โอเคเนาะแค่นี้แหละ
โอเคโอเคค่ะ โอเคไหม
เจอกันทุกวันน่ะ
มันเพิ่งสัมเอง <laughs> ไม่รู้จะถามอะไรละ